สวัสดีจ้า มาจ้ะ วันนี้กินส้มตำ วันนี้เดี๋ยวใครอยากเห็นเจี๊ยบ เดี๋ยวให้ดู วันนี้หนูมีไข่ลูกมาด้วย ปูนาดอง ยายดองให้เหมือนเดิม วันนี้กินกับ นี่จ้ะ ใครรู้จัก ส้มตำจ้ะ ตำปลาร้าดิบ กับนี่ ใครรู้จักมั่ง อะไรเอ่ย ของแซ่บ ใครไม่รู้จักของแซ่บ อืม มะเขือขื่นดองจ้ะ วันนี้ ไข่ลูก ไข่ลูกน้ำนัว ก็เคยเปิดใจกินครั้งหนึ่งแล้วก็กดมาสั่งมาอีก กดมาอีก คือน้ำเขานัว แล้วก็ไม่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 มีตัวอ่อนเลยจ้ะ ส้มตำก็เผ็ดเผ็ด สะใจเหมือนเดิม มาจ้ะแซ่บๆนำกัน อืม เก็บมาจากบ้าน ยอดมันจ้ะ มอดยอดมันสำปะหลัง ที่เขาปลูกขายหัวอ่ะขายหัวมันนั่นจ้ะ อืม ทำไมหนูไม่แกะ ปูตำ มันมีไข่ด้วยจ้ะ อืม มะเขือคืนดอง ดองเองจ้ะ อือหือ กรอบมาก ปั้นไม่ได้เดี๋ยวจิ้มเอา ไข่ลูกจ้ะ ไข่ลูกไก่ อู้ยน้ำ ขอแกะอีกถุงหนึ่ง ไข่ลูกไก่อะน้ำจะเยอะกว่าไข่ลูกเป็ด อันนี้หนูอุ่นแล้วเด้อแต่ว่า ใครไม่สะดวกอุ่นก็คือแบบ มาถึงแล้วก็กินได้เลยเหมือนกันเพราะว่าอุ้ย เพราะว่าเขาพร้อมทานจ้ะ อุ้ยหนูตอกผิด นี่จ้ะ น้ำนัว เลอะเทอะไปหมดทีเนี้ย อันนี้คือระยะที่ไม่ระยะสองจ้ะ ระยะที่ไม่มีตัวอ่อน มาจ้ะ อืม อืม อร่อย อร่อยมากอร่อยเลยอร่อยจริงๆไม่ได้โม้ อยากให้ลอง ใครไม่เคยกินเปิดใจลองจ้ะ น้ำมันจะนัวมาก หนูสั่งไข่ลูกเป็ดด้วย เพราะว่าไข่ลูกเป็ดหนูไม่เคยกิน ผักขมต้มจ้ะ วันนี้กินกับผักต้มผักขม ผักขมกับยอดมัน อืม อืม ไข่หอมมาก อร่อยมาก ปูนาดองจ้ะ นี่เหตุผลว่าทำไมถึง ไม่ตำใส่ลงไป นี่แหละเหตุผล แล้วก็ข้าวเหนียวจิ้มอย่างงี้จ้ะ ปูด อืม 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 ยายหนูดาว ดองปูด้วยอร่อยมาก อืม ไข่ลูกจ้ะ คือมันอร่อยจริงๆนะ แต่ หนูลืมเอาไข่ขาวออกเพราะไข่ขาวมันจะแข็ง ไม่ค่อยชอบกินไข่ขาวเท่าไหร่ อืมเนี่ย แตกแล้วเมื่อกี้ คือเสียดายนะ <laughs> เสียดายนะ มันจะ อร่อยแบบร้านนี้คือกดมาหลายรอบแล้วคืออร่อยมาก แล้วมีคนกดสั่งทีนี้ตะกร้าของหมด งงมาก ถ้าหนูรีวิวครั้งแรกนะ คือมีคนไปกดสั่งตามหนูแล้วมันหมด นี่ น้ำ น้ำนัวมาก น้ำนี่อย่าให้หกเลยเด้อจ้ะ ใครยังไม่เคยลองกินไข่ ลองกินน้ำดูก่อน เนี่ย น้ำในไข่น่ะ นัว นัวแบบ นัว นัว เนี่ย ไข่ขาวอันเนี้ย มันจะแข็ง แต่บางคนก็ชอบกินนะมันกรึบกรึบ แต่หนูไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ มันกรึบไป คือมันแข็งเลยอะมันไม่กรึบอะ นะ นี่จ้ะ ยังไม่มีตัวนะ ยังไม่มีตัวอ่อน อืม ถ้ามีตัวจะแบบระยะสามเลยจ้ะ อันนี้ไข่ขาว ไข่ขาวเขาจะแข็งจ้ะ แข็งมาก แต่ถ้าคนชอบกิน แข็งแข็งกรึบกรึบ กินได้อร่อย ไปกินมันหน้ามันหลังมา อุ๊ยมันล้าวอีกแล้วอะ จ้ะ แกะไข่ขาวออกไข่ขาวจะอยู่ตรงนี้แกะไข่ขาวออก ไม่น่ากลัวนะตอนแรกหนูดูว่าน่ากลัวแต่เขาบอกว่าไอ้ที่เขากินกันนะเป็นระยะสามระยะสี่เขาว่าอย่างนั้นที่มีตัวเป็นขนอ่ะอันนี้มันระยะสองระยะหนึ่งไม่มีจ้ะเขาไม่ทำระยะหนึ่งเพราะว่าเป็นระยะหนึ่งจะเป็น เดี๋ยวไข่มันจะเน่าเวลาส่งเขาว่างั้นนี่ อืม อืม อร่อย ดี ดีจนลืมกินส้มตำเลยอะ ลูกร้อง อืม น้ำ แต่ไข่ลูกเป็ดอะน้ำจะไม่แบบเยอะขนาดนี้น้ำจะนิดเดียวเลย เราจะไม่ได้กินน้ำนัวเยอะขนาดนี้ สวยเนาะ หนูกินไข่กี่ลูกแล้วเนี่ย สี่ลูกอ่ะไม่อิ่มให้มันรู้ไป Number one ความมันนัว ไม่ต้องมีน้ำจิ้มก็ได้ อืมเขาแถมอันนี้มาให้ด้วยจ้ะหนูก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นอะไร เดี๋ยวหนูลองแกะอีกตัวนึง อีกบะอีกลูกนึง หนูอยากรู้ว่าเขาแถมอะไรมาให้ ลองแกะให้อีกลูกนึงจ้ะ อยากชิมเพราะว่ารอบที่แล้วอ่ะเขาไม่มีพริกตัวนี้มาให้ น้ำมันนัว เราหยุดกินไม่ได้ จ้ะเราต้องเลือกระยะให้ถูก พูดน้ำ อืม อันนี้ไม่ใช่ขนมันนะเนี่ยไม่ใช่ขนมันนะ มันเป็นใยแบบ ใยเส้นเลือดอันนี้จ้ะเนี่ย ใย เอาไข่ขาวออกก่อน ไข่ขาวมันแข็งแบบแข็งจัดเลย อืมน่าจะเป็นพริกเกลือจ้ะ ไม่แน่ใจอ่ะลองหนึ่งสองสาม แล้วดันเข้ากันด้วยนะ พริกเกลือหม่าล่าจ้ะ อร่อย ไม่ไหวแล้วมั้งกินคนเดียวห้าลูก แซ่บ ลืมกินส้มตำไปเลยอ่ะ สาดตำ ตำแบบเอาเจาะแล้วหนูจะ เอาข้าวเหนียวจิ้มปูต่อจ้ะ นี่ ตัวนี้ก็มีมันมีมันทุกตัวเลยจ้ะ นี่ วู้ สุด เป็นไงล่ะ โดนไข่เข้าไป จอด จอดรถ มา จะให้ดูเจี๊ยบจ้ะ มาแม่กินไข่ไปแล้ว จุดตัวหน่อย โตแล้วจ้ะ นี่ โตแล้ว อันนี้ใส่เพมเพิร์สไก่เลยจ้ะเป็นเป็นชุดนะชุดแบบนี้ แล้วก็ อ้อมมาตรงนี้ แพมเพิร์สก็จะใส่ในนี้เนี่ยใส่ตรงนี้ ข้างในนี้ก็ เป็นทิชชู่หรือเป็นสำลีก็ได้เอาไว้ให้เขาหยอดพอเขาหยอดเสร็จปุ๊บเราก็สำลีที่เขาหยอดเสร็จออกแล้วก็ใส่เอาทิชชู่อันใหม่ใส่หรือเอาสำลีอันใหม่ใส่ หมดปัญหาเรื่อง น้องหยอด ตามจุดต่างๆของบ้านอะไรเงี้ยเราก็เลี้ยงน้องบนบ้านด้วยก็เลยต้องซื้อตัวนี้มาให้ใส่ตอนนี้ใส่ไซส์ M จ้ะ แล้วก็ซื้อไซส์ L มาละ ตอนนี้ไซส์ M ยังใส่ได้อยู่ชินจ้ะชินแล้วตอนนี้ใส่ชุดจนชิน หอม เลี้ยงกระลักกันเนาะ นี่แหละจ้ะเจี๊ยบไปแล้วจ้ะแซ่บๆนำนานเจอกันคลิปหน้าใครสนใจก็ไปกดที่ตะกร้าได้เลยหนูบอกเลยแบรนด์เนี้ยเขาเรียกไม่ใช่แบรนด์นี้เขาเรียกว่าเจ้านี้ดีกว่าใช้คำว่าเจ้านี้เพราะว่าหนูไม่รู้ว่าเขาตีแบรนด์หรือว่าอะไรหรือเปล่านะ เจ้าเนี้ยหนูกดมาหลายรอบแล้วมันอร่อยมันนัวสะอาดแล้วมันไม่มีกลิ่นอะไรใดๆทั้งสิ้นคนที่ไม่เคยกิน หรือยังไม่ลอง สามารถที่จะเอาไปลองเพราะว่ามันมีตั้งแต่สองสองลูกน่าจะสองลูกขึ้นไปสองลูกสี่ลูกหกลูกแปดลูกอะไรสักอย่างนี้แหละแต่หนูกดมาทีเดียวแปดลูก แล้วก็เดี๋ยวหนูรอไข่เป็ด ไข่เป็ดก็ จะมาลองเพราะว่าไข่เป็ดก็จะเป็นครั้งแรกแต่อันนี้หลายรอบแล้วไปแล้วจ้ะแซ่บๆนำกันเจอกันคลิปหน้า กับน้องเจี๊ยบไปแล้วจ้ะเจี๊ยบชื่อรอดเลยจ้ะหนูตั้งชื่อให้ชื่อรอดไปแล้วจ้า